สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามา นี่ครับ จัดเรียงกันอีกแล้วนะครับกับโรตารี่ฟาร์มเทคครับรอบนี้ ผ่านไปเข็นมาเองเลยนะครับไปบุกถึงโรงงานเลยนะครับ ได้มาอยู่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ ก็มีทั้งตัว หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ สอง เมตรแล้วก็สองเมตรยี่สิบนะครับที่จะนำเข้ามานะครับ สนใจก็แวะมาซื้อได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้งสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัว คลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับมีส่วนลดให้เหมือนเดิมนะครับผม นะสนใจโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับก็เชิญในที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ มีส่วนลดให้นะครับ นี่เลยสวยๆสดๆหอมกรุ่นจากเตา โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับฝากไว้ด้วยครับสนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ